ก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมน้องๆหนูๆที่เข้ามาชมกันอยู่ในช่องของซารุแมนนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม YS6 นะครับน้องๆหนูๆวันนี้เรามาอยู่กันในเกม YS6 นะครับผมซึ่งเป็นเกมดังที่ เปิดในประเทศญี่ปุ่นนะค่อนข้างมันมากนะครับผมเกมนี้ผมไปลองเล่นมามันเพลินมากนะผมมันมากนะผมซึ่งวันนี้เราก็จะมารีวิวอาชีพ Assasin นะครับผมหรือโจรนะครับผมเราจะมารีวิวแล้วมาเจาะลึก skill ทุก skill ครับผมใน สายอาชีพนี้กันแล้วกันนะผมขออนุญาต เบาเสียงก่อนนะครับผมนิดนึงนะครับผมก็อาชีพนี้คือ ค่อนข้างจะเด่นไปในทางที่ damage นะครับผมค่อนข้างแรงว่าผมว่าแรงที่สุดในเกมนี้ครับผมตัว Assasin นี้ผมเป็น damage ระยะใกล้นะครับผมก็ เวลาเราไป ล่าบอสอะไรครับผมค่อนข้างจบบอสไวมากนะผมตัวอาชีพนี้นะครับผม damage แรงมากแล้วก็มีค่า critical ที่ สูงมากๆนะผมติดคริบ่อยที่สุดนะครับผมในเกมนี้นะผมก็มาเดี๋ยวเรามาดู skill กันเลยดีกว่านะครับผมใครอยากเล่นอาชีพนี้นะผมก็มาศึกษากันได้นะผมในคลิปนี้แต่ถ้าใครอยากเล่นอาชีพอื่นก็ไปดูคลิปอื่นที่ผมลงไว้นะครับผมก็จะเป็นอาชีพอื่นทุกอาชีพนะผมที่จะเข้าไทยนะผมจะมีทั้งหมด4อาชีพนะผมแต่ว่าเซิร์ฟนอกเซิร์ฟ เกาหลีไต้หวันเซิร์ฟ ญี่ปุ่นก็จะมี6อาชีพแล้วผมก็จะมีพวกจะมีกระบี่กับปืนคู่มาแล้วนะผมกระบี่หญิงนะแล้ว เรามาดู skill กันก่อนเลยนะครับผมก็เดี๋ยวขออนุญาตปิด auto นะครับผมหลบมาตรงนี้ก่อนนะฮะมันก็ยังตามมาอยู่เนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์มอนแป๊บหนึ่งนะ โอเคหมดแล้ว เอา bug อ๋อผมออกไม่ได้ โอเคนะผมก็มาดู skill แรกนะผม skill แรกของอาชีพ โจรนะครับผมเป็น skill ที่เขาแปลว่าโจมตีเลือดนะครับผมโจมตีเลือด skill นี้นะครับผมมันจะเป็น skill ที่ สร้าง damage ของผมประมาณ4ฮิตนะฮะ4ครั้งนะครับผมก็เป็น skill ที่เหมือนนักดาบเพราะหมุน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 แต่มันจะหมุนเร็วกว่าครับผมจะหมุนเร็วกว่ายังไงเดี๋ยวลองเปิดให้ดูแล้วผม skill นี้ครับ ฟึบฟึบฟึบเห็นป่ะ4ครั้งนะครับผม ฟึบฟึบฟึบ จุดเด่นคือ skill นี้นะครับผม cooldown ไวมากครับผมวิเดียวเองเห็นป่ะวิเดียวเอง นะครับใช้ได้เรื่อยๆนะครับผม skill นี้ แล้วก็นะครับสังเกตที่กลางจอนะผมเม็ดสีม่วงๆนะฮะเม็ดสีม่วงๆนะครับผมเวลาผมใช้นะครับผมมันจะมีเม็ดสีม่วงขึ้นมานะครับสี่เนี่ย ปุ๊บใช้ครั้งหนึ่งปุ๊บขึ้นมา1เม็ด ใช้ครั้งที่2เพิ่มขึ้น1เม็ดนะครับผมครั้งที่3ก็เพิ่ม1เม็ดนะครับผมซึ่งมันจะเป็น skill ที่ combo skill ถัดไปเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะครับผมเนี่ยครับผมเก็บมา4เม็ดนะครับผมเขาเรียกเก็บ stack นะครับผมมาดู skill กันต่อ skill แรกนะครับผมก็เป็น skill เมื่อกี้เนี่ยผมที่กดให้ดูนะครับเป็น skill ปั่นนะครับผม จะทำ damage 4ครั้ง4ฮิตนะครับผมแล้วก็สร้าง stack ไอ้ลูกกลมๆนะครับผมมา 1 เม็ดนะครับผม stack เพิ่มทีละ 1 เม็ดต่อกดการกด 1 ครั้งนะครับผมแล้วก็มันจะมี skill support ของมันเขาเรียก skill support ของ skill แรกนะครับผมมันจะมีเครื่องหมายนะลูกศร เป็นเส้นๆลงมานะครับผมที่เชื่อมโยงกันเป็น skill support นะครับผม skill นี้นะครับผมมันจะทำให้เวลาเรา หมุนตัวแล้วผมมันจะมี โอกาสอีก 20% นะครับผมที่จะทำให้ฮิตเพิ่มขึ้นอีก 1 ครั้งนะครับผม ฮิตเพิ่มขึ้นอีก 1 ครั้งนะครับผมถ้าเราอัพครบ5ขั้นปุ๊บมันก็จะ เพิ่มเป็น 5 ฮิตเลย skill เนี้ยนะฮะ เป็นโอกาสติด 100% ไปเลยนะฮะผมมันจะได้ฮิตเพิ่มมาอีก 5 ฮิตนะฮะอ่ะ ไปดู skill ต่อไป skill ที่2นะผม skill ที่ 2 เป็น skill พริบตาพริบตานี่ก็คือ skill ที่คล้ายๆกับ ตัวนักดาบเพราะผมมันจะ dash พุ่งไปข้างหน้าเป็นเส้นตรงนะครับมันจะ dash พุ่งไปข้างหน้าเป็นเส้นตรงเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ลอง test ให้ดูนะครับผม skill นี้นะฮะนี่นะฮะ เราเล็งได้นะครับผม dash ฟึบไปอย่างนี้นะฮะ เราจะ dash ไปอย่างนี้ฟึบ ฟึบอย่างนี้นะฮะ ซึ่ง skill dash เนี่ยมันจะ combo กับ skill แรกนะครับผมคือ skill แรกเราจะเก็บ stack นะครับผมเป็นลูกกลมๆนะครับ เป็นลูกกลมๆนะฮะ เป็นเขาเรียก stack นะครับผมถ้าเราสมมติว่าเราเก็บได้3 stack นะครับผมลองอ่านนะครับผม มันจะทำให้ damage อันเนี้ยเพิ่มขึ้นอีก 100% นะครับผมแต้ม combo แต้ม combo ก็คือไอ้แต้มกลมๆสีม่วงนะครับผมถ้าเราเก็บได้4แต้มนะครับผม skill นี้จะแรงขึ้น4เท่านะครับผมเพิ่มเป็น 400% นะครับจาก 1,000 จะเพิ่มเป็น 4,000 นะครับผม skill นี้ครับผม damage จะค่อนข้างแรงมากครับผม skill เปิดที่ดีมากนะครับผม ต่อไปดู skill sup ของ skill พุ่งเมื่อกี้นะครับผม skill sup ของมันก็คือ critical นะครับผมโอกาสติด cri นะครับผมจะเพิ่มขึ้นอีก 5% นะครับผมยิ่งอัพเยอะยิ่งโอกาสติด cri ของ skill นี้ครับผมยิ่งเพิ่มขึ้นแรงมากๆครับผม skill นี้เป็น skill หลักๆเลยนะผมที่ใช้กันนะผมแรงมากๆนะผมไอ้ skill dash พุ่งเนี่ยครับผม ไป skill ต่อไปนะครับผม skill ต่อไปเป็น skill โจมตีระห่ำโจมตีระห่ำอันนี้มันเหมือนกับเป็น skill นินจาที่แบบเราแยกร่างตี เป็นรูปดาวฟุ๊บฟุ๊บฟุ๊บนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู เผื่อมองไม่เห็นภาพนะฮะ ตัวนี้นะฮะดูดีๆนะ กดฟึบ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 นะฮะมันก็จะเป็นการโจมตีรอบๆตัวเป็นการ โจมตีเป็นรูปดาวนะฮะรอบๆตัวนะฮะ ก็จะทำ damage ค่อนข้างแรงนะครับผม skill นี้นะครับผม damage ค่อนข้างแรงนะครับผมแล้วก็ กดใช้ skill นี้ไปเราจะ เขาเรียกอะไรเป็น berserk ขึ้นมาเป็น skill เราจะติดบ้าคลั่งขึ้นมาทำให้โอกาสติด cri เราอะ แรงขึ้นอีก 15% 6 วินาทีนะครับผม คือเรากด skill นี้ไปปุ๊บเราจะตีแรงขึ้น เอ้ยโอกาสติด cri และโอกาสติด cri มากขึ้นอีก 15% 6 วินะฮะ นานถึง 6 วินะครับ เรามาดู skill support ของมัน skill support ของ ไอ้ skill แยกร่างตีเมื่อกี้นะครับผมก็ จะได้ critical bonus นะครับผม เพิ่มขึ้นเป็น 18%นะครับผมจาก 15%ก็เพิ่มเป็น 18%นะครับผม ยิ่งอัพเยอะยิ่งเพิ่มขึ้นเยอะนะครับผม โอกาสติด cri นะครับผม ยิ่งมากขึ้น อ่ะ ต่อไป skill ต่อไป skill ติดตัวนะครับผม Final Attack ฟื้นฟู magic สูงสุด 1%ก็คือ Final Damage เนี่ย มันก็คือการโจมตีครั้งสุดท้ายที่มันจะเป็นสีฟ้าๆนะครับผม damage มันจะเป็นสีฟ้าๆซึ่งมีเหมือนกันทุกอาชีพนะครับผม Final Damage ครั้งสุดท้ายนะครับผมมันจะทำให้ฟื้นฟู mana ในเกมนี้มันจะมี mana นะแถบสีฟ้านะครับผม ข้างล่างแถบสีเขียวเห็นไหม mana เราใกล้จะหมดปุ๊บไอตัวนี้มันจะเป็นตัวเด้ง mana ชั้นดีเลยครับผม skill นี้ควรอัพนะครับผม passive ตัวนี้Skill ต่อไปเป็น skill เรียกใช้นะครับผม พัดใบมีดนะผมพัดใบมีดมันก็เป็น skill ที่ เป็นการโจมตีรอบๆตัวนะครับผมเป็นการ เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นการโยนไอดาวกระจายอ่ะเออเนี่ยก็กดใช้ให้ดูนะหนึ่งสองสาม ฟึบฟึบฟึบนะครับค่อนข้างไวนะครับผมนะแล้วก็มี stack ขึ้นมาหนึ่งครั้งนะผม skill นี้ก็ สามารถเรียก stack เพิ่มขึ้นมาอีก1เม็ดนะครับผมเอาไว้ combo กับ skill dash พุ่งพุ่งทำได้นะครับ จะดู passive ของ skill นี้กัน passive ติดตัว passive ติดของ skill ปาดาวกระจายนะผมก็จะทำให้ เวลาเราสะบัด ดาวกระจายออกไปปุ๊บใน 5 วิเราจะโดน damage จาก monster ลดลงอีก 5%นะครับ 5%นะครับผมแต่ว่าใช้กับคนไม่ได้นะครับผม skill นี้ครับผมโดน damage จากมอนลดลงอีก 5%ยิ่งอัพเยอะยิ่งโดนเบาลงครับผม ต่อไป skill พรางตัว skill หากินของนินจานะครับ skill นี้เป็น skill wind walk ครับผมเหมือน ลิงนะผมใน ROV ครับผมหายตัวครับผมหายตัวหายตัวหายตัว6วินะครับผมหายตัว6วิ หายตัว6วินะครับผมแต่นะผมแต่เวลาเราหายตัวปุ๊บนะผมใน3วินาทีแรกนะผมมันจะแบบ เราจะติดสถานะรอบค่ามันจะทำให้ damage เราแรงขึ้นอีก10%นะครับผมยิ่งอัพเยอะยิ่งแรงขึ้นนะครับผม ไปดู passive ของมันนะผม passive ของ skill หายตัว skill Skill นี้คือ skill พรางตัวนะผม เราจะ move speed ได้เร็วขึ้นอีก 4%ก็คือเราจะเวลาเราหายตัวเราจะเดินเร็วขึ้นนะฮะยิ่งอัพเยอะเราก็ยิ่งเดินเร็วขึ้นเป็น 6%เป็น 8%เป็น 10%อะไรเงี้ยครับผมก็จะ เดินได้เร็วขึ้นนะครับผม อ่ะ skill สุดท้ายของ skill ติดตัวนะผมของอาชีพโจรนะผมเมื่อเราสร้าง critical damage นะครับผมเรา ถ้าเราติด cri นะครับผมเราก็จะได้แต้มเม็ดม่วงๆนะครับ มีโอกาส 1%ที่จะได้ไอแต้มเม็ดม่วงๆซึ่งก็ ท้ายๆเกมมันค่อนข้าง OP มากนะผมอาชีพนี้มันจะแบบถ้ามันติด cri รัวๆๆๆแล้วมันจะได้ stack เอามา combo กับ skill ที่ 2 อันนี้นะครับผมมันจะทำให้ skill ที่2เนี่ยค่อนข้างแรงมากผมเป็น skill ที่แรงมากนะผมอ่ะจบแล้วนะครับผมก็ ของอาชีพ Assasin นะผมมันก็จะแยกได้นะครับผมหลังเลเวล 48 เราทำ quest เปลี่ยนอาชีพเราจะแยกได้เป็น อาชีพนินจานะครับผมกับอาชีพ Devilman นะครับผมนินจากับ Devilman ซึ่งตรงนี้ผมไม่มีข้อมูลเพราะผมยังเล่นไม่ถึงนะครับผมก็ใครมีข้อมูลของ 2 อาชีพนี้นะครับผมก่อนเปิดเซิร์ฟก็ลงข้อมูลคอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปได้นะครับผมส่วนใคร อยากดูรีวิวอาชีพอื่นนะครับผม ก็กด Subscribe นะครับผมใครกด Subscribe ช่องผมกดกระดิ่งติดตามไว้ก็ขอให้ชีวิตนี้ไม่เจ็บไม่จนร่ำร่ำรวยๆนะครับผม ใครไม่กดก็ขอให้แม่งจู่เล็กนะครับผมก็เดี๋ยวต่อไปคลิปหน้าก็จะเป็นคลิปรีวิวอาชีพ ธนูนะครับผมก็ใครจะเข้าไปดูก็กดเลื่อนลงมาดูในคลิปในช่องผมได้นะครับผมของเกม YS6 นะครับผมที่กำลังจะเข้าไทยนะวันที่ 4 พฤษภาคมนี้นะครับผมยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับ คลิปนี้นะครับผมก็ไปเรียบไปแล้วครับผม